จงเลือกคบคน คบคนพาล จริงใจก็ไม่ผิด คบบัณฑิต ไม่จริงใจก็ไร้ผล คนส่วนใหญ่ยังมองว่า คนดีคือคนที่ดูดี คนเลวคือคนที่ดูไม่ดี คนที่ไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนดี แต่ก็ไม่คิดทำชั่ว นั่นแหละคนดี คำพูดก็เหมือนกัน มักจะต่างที่น้ำเสียง ฟู่ฟ้า เดี๋ยวก็วาย เรียบง่ายอยู่ได้นาน หากคบคนพาล จงชักจูงเขามาเป็นคนดี ถ้าก้าวพลาดไปหนึ่งก้าว จะเป็นไรไป เพราะยังมีก้าวต่อไปที่มั่นคง โตเป็นผู้ใหญ่แล้วชีวิตมันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป มีผสมผสมกันบ้าง เป็นรสชาติของชีวิต ค่อยๆผ่านไปทีละเรื่อง ผ่านได้ก็เก่งขึ้นหนึ่งอย่าง สะสมไปเรื่อยๆ รู้สึกตัวอีกที เราก็ผ่านมันมาได้ อายุมากขึ้นไม่ใช่เรื่องยาก ปล่อยมันผ่านไปวันๆ มันก็มากขึ้นนั่นเอง แต่การเป็นผู้ใหญ่นี่สิ มันคนละเรื่องเลยนะคะ การเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่าย ตอนเด็กๆก็คิดว่าอยากจะโตเป็นผู้ใหญ่ จะได้ทำอะไร ได้ทุกอย่างตามใจที่ตัวเองได้ แต่ไม่เคยรู้เลยว่า มีราคาที่เราต้องจ่ายให้กับความเป็นผู้ใหญ่อีกมากมาย เคยไหม ที่ต้องแอบร้องไห้คนเดียว และต้องฝืนใจไปยิ้มให้กับคนอื่นแบบหน้าชื่นตาบาน เคยไหม หน้าชื่นอกตรม เคยไหมที่โคตรอยากจะทิ้งทุกอย่างเอาไว้แล้วพอแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้ไง เพราะเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว เป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่นี่มันก็เป็นชีวิตเรา ถ้าไม่จัดการ ใครจะจัดการให้ ก็ต้องค่อยๆ สู้กับมันไป แม้มันจะไม่ง่าย แต่มันก็คงที่จะไม่ยากเกินไป โลกยังมีด้านที่สดใสอยู่เสมอ ทุกอย่างไม่ได้แย่เสมอไป มีวันดีวันร้ายผสมกันไป ตอนนี้มืดสนิท แต่พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว ทุกอย่างต้องผ่านไปให้ได้ คิดว่าเป็นประสบการณ์ของชีวิต ถ้าสิ่งไหนที่เข้ามา แล้วทำให้เราเป็นอุปสรรค แน่นอนว่าถ้ามันผ่านไปได้ มันก็คือภูมิคุ้มกันอย่างดี ดังนั้น จงพร้อมรับวันใหม่ที่สดใส แล้วผ่านอะไรไปให้ได้ TAKREANG Channel ขอเป็นกำลังใจ ให้สำหรับใครที่กำลังรู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย มันอาจจะเป็นช่วงชีวิต เป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น TAKREANG Channel ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ